ปิดไพ่ปิดไพ่
เที่ยง สิได้พาเขานอนนี่เหงื่อเต็มหมดเลยอหยังลูกเออมามาพอถือให้ถูหญ้าถูหญ้าถูหญ้าเร็วสบายดีพี่น้องถูหญ้าเร็วมันมืดเลยเด้ลูกลุงเอาออกมาแล้วลุงเอาออกมาแล้วเด้อลุงเอาออกมาแล้ว
หมักแฮม Happy birthday to you เอาสาคอนไปยังเฮ้ย
ปลาหมึกนี่มัน
เฮ้ยปลาหมึกไปเบิ่งเลยลวกปลาหมึกไว้นะอ๋อ
จุเลยบอก
จุดรอดจุดรอดปิดไฟ
เอามาเอาก่อนหนึ่ง
มาเอาเด้อก่อนนึงนี่
มาจับกล้องให้กูนะ
ให้พ่อแม่มันมาเอา
เอากูสิจับเองดอกเอากูสิกูสิไปเอาอันนะกูสิไปเอาเค้กแล้วใช้รีโมทอัน
สบายดีเด้อพี่น้อง
นี่นะ บอ
พ่อบ่ได้เปิด
รีโมทอันไฟอันนี้ได้อีกไงโซลาร์เซลล์เด้
เอาพี่น้องเอ้ยเปิดสิปิดไฟก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
มานะ
นี่ลุงจุดเลยนี่เบิ้งเบิ้งมานี่
อาดโถพี่น้องเอ้ยโเทียนกับเทียนทองคำลุงกี้ว่ะ
ดู
ไม่เห็น
ยังส่งมาทำกันอยู่
อาดพี่น้องเอ้ยเค้กสองก้อนพุ่นเด้อ
Birthday birthday เพิ่นกับพ่อเพิ่น
อ้าว บ่แม่นของเจ้าของก็เกิด
<laughs> ดีใจ
โอ้ย
อาดโถพี่น้องเอ้ยพอสองก้อนบ่ลุงมันจัดให้
ได้ลุกรถอะไรไปทางนั้นนะ
ไปมาสู
อุ้ยลมเด้อ
ลูกค้า
อุ้ยลม
เจ้าคืออลังการแต่เราลุงกี้กับ
โอ้ยลม
โมเมน
มาเด้อเจ๊มาเด้อ เอา เขา
หันกล้องไปหานั่งสู
เออ
เป็นตาสั่ง
แม่เดี๋ยวเชิญแม่
สบายดีจ้า
มาพี่
เอา
มันเอาน้ำยาฉันมา
ก่อน
เอาแนวนั้นบ่เจ๊
น้ำยาดีหมดลูก
โอ้ย น้ำยาดีหมดลูกแม่คอย
แม่มากินก่อนบอกินก่อนกินก่อน
เจ๊กินอันนี้น้ำกันก็เจ๊เจ๊
ใครอยู่ในรถ
ตาเมายาดีหมดลูก
โอ้ยหมดลูกบ่ดีวะแม่
อืม
โอ้ย แม่ข่อย มาพี่คอเจ๊
ฉันเอารถไปซื้อแล้วฉันเอาไว้นะหัน
มา มาสวรรค์มา
มาจะได้เห็นหมูนั่งถ่าอยู่ถ่ากินน้ำยานี่นะ
โอ้ยหมู่กับกับหมู่ลูกบ่ดีคือกัน
อืม
โอ้ย นั่นแล้วอีแม่ไปเที่ยวหลาย
เอาถ้าเป้าให้น้องก็จะ
โดย โอ้ยเจ๊ก็ได้พี่น้องเอ้ย
มายับเขาอีร้อยยับเขาหาลุงกี้ให้น้องอยู่วังนี้ยับไปหาลุง
เอา
Happy birthday
กี้
Say to you
เจ้าของร้องแล้วแม่
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday.
เอาไว้บัดนี้
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
to you
สุขสันต์วันเกิด
อย่าพาวอธิษฐานหน่อยดินกขึ้นนกมือขึ้นลูก
ทานก่อน
เออนกงามๆ
ผัวไว
เอาให้แต่ผัวคือแม่นี่
เอามาทำไมน่ะ
เย้
งาม
ขอบใจด้วยลุงกินน้อย
มาช้องแม่
ให้รวย
อืมเน้นมา
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ
เห็นอยู่เค้ก
นี่ปังๆขึ้นกว่าเก่าเด้อลุงกี้
เบิ้งยัง
เอานั่งเอามามายังสู
ฉันเอายาดีหมดโลกบักหันนี้เอามานำ
หมดลูกแห้งกับบดีว่าซั่นโอ้ยพี่น้องเอ้ย
ต้องแรงสารเนาะสู
ไปกินได้มา
กินก่อนจากเมื่อเจ๊
กินสักก่อน
ข้าวแต่บ่เจ๊
มามากินสก่อนมาหอดเลย
ผู้บ่าวก็ว่าแน่
โอ้ยทางละเมื่อไปเมื่อโลดไป
สุกหลังหนีเลยนะพี่น้องเอ้ยว้าย
นี่มาว่าหมู่ผู้บ่าวก็ว่าแน่
เออหมู่พนังถาเต็มอยู่พี่น้องเอ้ยว่าซั่น
มึงดูลูกห้องน้ำลางค่ะ
ทำง่ายอยู่บ่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยรถกับแบบบ่ได้ปลดเลข
บ่ได้ปลดเลขแล้วก็พา
รถบ่ได้ปลดเลขเลยเอา
ป้ากินน้ำแม่เค้กนะ
อันมีดแปลมีดมากับกับ
โทษเด้อโทษเด้อ
นี่นี่แนวอัน
อาป้าจับให้ลุงไงเอาสิไปเอา
เปิดพัดลมมาเนี่ยเปิดพัดลมเบอร์สาม
เบอร์สามนะแม่
ซื้อมาน้ำแข็งนะกูได้ซื้อน้ำแข็งนะซื้อแม่
เอามากระจายเงินมาก่อน
เงินเป็นล้านปึ๊ดเลย ของมานี่
มาหมอก็ปวดแห้งเลยนะ
นั่นนะกูผ่อนลงเลยนะ
บอกเอาพักลงก่อน
แม่ต้มนะแม่อีแม่ก็ได้
ไปให้อีเมเห็ดได้กัน
เอาพัก
แม่แม่น้ำน้ำสิถึกปักให้แม่
เฮ้ย ไปให้อีเมเห็ดแต่ก็ไพ่ดูด
แกยังมือจุ่มลงไปไม่ใหญ่
ดูไฟดูดแม่กูเด้อ
อืมแล้วบัดสิเป็นมันบ่ได้ผู้บ่าวน้อยซะ
จะได้ปฏิหามกระสุนลงมา
อืมไพ่ดูดอีเมบ่
เราก็ได้ห่อเขาห่อหน้า
แม่ อีแม่เขาสาอีแม่นะแห่งกลัวอีแม่สาเขาเด้อ
ทุกครับกันไหมครับครับ
ได้เมียอะไรอยากไปเลยได้เมียอะไรอยากไป
มันห่อนเลย
นี่เมียวนี่เมียว
เอากินเค้กกินเค้กมาแล้ว
เฮ้ยกูเบิ่งปั๊มมังกรเบิ่งเกมมาล่านะ
ตอนนี้มาดามกำลังเทน้ำแข็งถิ่มทงหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ยอีกเทน้ำแข็งถิ่มทงหนึ่งเลยได้นะจันผ่านเลยผม
อะแมวนี่อะ
เอาแม่จะไปนอน
จะเมียนสาด
กูน่าลูกกระเทยตัวนี้นะถ้าไม่ได้ด่านะสติก็บอกคืน
ญาติแล้วกันว่าแมว
มันบ่แม่ลูกบ่แม่แมวเอาเอา
ลาบูลาบูนี่
ลาบูบูเอาไป่ะป่ะไปนอนห้องกัน
เป็นโลแล้วบ่
แปดปีละแป๊บเดียว
แปดปีแหละ
เออกูจ้างให้มันครั้งแรกมันเป็นสองปีเนาะ
สองปีเนาะ
จ้างมันมาครั้งแรก
แปดปีดูดเงินไปเท่าไหร่นี่นะเอาไปนี่
สูบเงินจะสิแมนก็ได้ อารมณ์เบอร์สามกันยังห่อนเก่า
น่าจะกินได้จ้ะลูกกินเมื่อบ่
กินอันนี้ที่ลูก
ฉีดยามา
กินกุ้งกินอันนี้
จะทิ้งจะบ่สบายอีก
มื้อเช้านี่ไข่สามสิบแปด
มันหมดกิน
คือบ่ลวกมันบ่อยากกินหยังบ่กินก่อนอย่างเมื่อ
เออเค้กเค้กแล้วเค้ก
ห้องบ่
ดูอีใต้หนาวนี่เลือกของกินนะโซ บอกกินเค้ก
ห้องบ่ลวกอันนั้นนำกระทะนี่ห้องบ่ลวกกระทะ
แขนอะร้านก่อนแม่ใช้เทียงล้างหน้าคือหน้า
ห้องบ่ลวกอยู่ข้างในนำ
หน้า
ป้าจะมันสิไปกินทันไหนนะไปเอาไปไปมินไปต้มน้ำถาโลด
นะสิหน้า
น้ำฮ้อนแล้วก็โตนลงจก
ฟัง
มีเหลืองบ่
โอ้ยเรื่องส่วนตัว
เออ
อ๋อ
หัวชิบเลย
มันว่าออกสื่อ
เมนูก็มีหลายอย่างอยู่สิหมูหมึกกุ้งหยอ
มาเปิดกล่องแม่
อีแม่เซอร์อยู่อีแม่
อีแม่ไปเยี่ยมให้ก่อนแม่
นะบ่ได้ออกสื่อด้วยแม่เต็มเต็ม
บ่ได้ไปเยี่ยมว่ะ
ต้องคุณยังบอกมา
เข้ามาแม่เข้ามาผูกแขนหัน
ใส่พี่อายนะ
นี่แม่
อ่า
เอาไปไหว้ก่อนหน่อยเงิน
คุณหมองเรามา
หน่อยเฝ้าออกเงินนี่
แต่ไม่พูดกินเราเอาไปลอยเยอะ
เดี๋ยวแล้วเอาไปเก็บไว้นี่เอาไปทางก้อนนี่
เอาเมื่อโลด
เอาไปใส่ตู้เย็นไว้
อ้าว
ร้อย
เอาเงินไปเลย
เอาเงินไว้ใส่ใส่เคสโทรศัพท์ไว้ได้เก็บไว้
บ่เงินใบหม่น
เงินควรทง
บ่เว้ยใบหม่นบ่เงินหรือใบแดง
ใบแดง
โอ้
ไอเทนนะแม่ผู้แค้นให้นะเก็บไว้
ไม่ได้เออน้ำนะจะมันมันหุ่นจักความ
อืม
มันอันอันมาอวยพรให้น้องมันอีกได้ในเฟซเห็นบอก
อืม
สุขสันต์วันเกิดนะคะขอให้มีความสุขมากๆอ่าน
โอ้ น้องจะอ่านเป็นหรือบ่
น้องยังเคยเห็นสันดอก
นี่แหละเฮ้ยคันเด็กไทย
อืม
เขา
เอา
เห็นมาคอมเมนต์ให้น้องเอ้ยมาอ่าน
เอ็นมาเอาลงสตอรี่ฮูแม่
มาโพสต์ให้น้อง
จะกลับมาวันไหนเหรอ
กูขับไป
ลงสตอรี่แม่นะ
ว่าเออว่า
อืมอืม
แล้วมากระเคียน
ป้าผักอยู่เปิดรถ
เด็กลาวเขาเด็กมหนึ่งยังบ่ได้เป็นยังนะซุ
อ้าวข้าเรา
เป็นยังบ่ตักจุ่มลงด้วย
ปสี่บ่อีดำอ่าปสาม
ปสาม
สามกะทิมอหนึ่งเป็นยังบ่
เขาน่ะปสองปสองน่ะเริ่มหูเรื่องแล้ว
แม่บริเปิดคือบ่มันจะบ่
บักบอยมันม่อนลงตะกี้นี่
มอนลงแล้ว
เปิดเลย
กระทินเดี๋ยวอันระบาวกำลังไปลวกอยู่ในกุ้งนะ
เอาออกไปสักก่อนเอาไม่เคยกินแล้ว
ไปมุนไปอีก
ปลูกรถแม่มาต้องที่นี่พี่ท่าน
มันคือบ่ตีเลย
ใส่หมื่นหนึ่งกับพ่อมีมีหมื่นหนึ่งนะแม่
ทางกับไพ่
ถ้าไม่มีลูกสิเอาใหาย
ไพ่อีดำบ่
เอามาใกล้ๆพี่ก้องมาพี่มาเดี๋ยวมาพี่
หมื่นกีบด้วยพี่น้องอย่าคิดร้ายว่าหมื่นบาท
กระเป๋าลูกกี่น้อยแล้วมาผูกแขนอันร้านนี่
ห่วย
พี่น้อยว่าใส่อะไรเด้อเนี่ย
ทั้งใส่ทั้งใส่ทั้งเค้กเนาะ
แม่นใส่เค้ก
เครื่องดื่มป้าโถอีแม่คือมีแต่แบ่งคุ้ยนะแม่ แม่เฮาพี่น้องปองปลาย
อ่าใส่แขนเก่าแขนควรลาน
หนึ่งหมื่นกีบ
หนึ่งหมื่นอีแม่
เลย
บางห้ามบางห้ามน้อยไปเอากันกระเป๋าลูกพี่น้อยมาบางน้อยอย่าไป
นอนแล้วไปนอนแล้ว
เออ
มันหูว่าสิเพียเงินเนี่ยมันก็เข้าห้องก่อนบางน้อย
ตรงเวลาเสียเงินพอดีนะสู
มานั่งเลยมา
ตลาด
เค้กแล้วเลยเด้
งุ้มก่อนลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกปดตกไปสักขอมือเว้นเข็นมือเสาบ่ให้มันมาเผาบ่ให้มันมาเฮียง
เออ
ภายเส้นนี้เพิ่นสิกวดให้เจ้าใส่มิ่งเมียงปานแก้วปานแหวนขวดให้มันเป่ามันแปนในเนื้อในคิงศัตรูหมู่ให้ไปตาม
ยังอย่าเพิ่ง
ท้องลองทำทางไป
พิงลิง
คุณลองก็แล้วง่ายนางย่ออยู่บ่คันนี่นะคือบ่ย่
ย่ออีแม่
แต่ไข่นวลหนึ่งกัน
ย้อย
ไข่ก็ได้ไม่ยังเอาไข่หน่อย
ถือเค้ก
แม่มันบ่ได้นักปานนั้นเลยย่อ
โอ้ย
อ่าเจ้าอีดาเอาแต่สำเร็จก็ได้เขาปัดหนึ่ง
โดยแม่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพอกับแม่อย่าเพิ่งจับกันยังกวด
กวดเขาดิ
อ้าวจับบาดนะ
นี่เท่านี้เลยนะเด้อนี่แหละวันเกิดของเจ้าเพิ่นสิปลูกแค้นตอมหอมแค้นไว้มาอยู่ที่เจ้าอย่าเหม็นสาบมาอยู่ขาบเจ้าอย่าเหม็นข้าวพ่อแม่ผูกแล้วจะเหลื่อมคือดาวเจ้า
สาธุสาธุนะมาลอย
มาไก่มาทาดให้เจ้าใหญ่เพียงลุงสูงเพียงปะขาคือตะเวนขอบ่เห็นเข็นบ่ผ่านจน
สาธุ
กะไหลไปแล้วบ่มีหยังแล้วมาไก่มา
เป็ดสีหน่อยก็บ่แสบ
เอ้ยเจริญ
สาธุ
ได้หลาได้สาธุ
พรนี่แม่ ใส่ไปตรงๆให้โลด
ได้เพิ่งได้ผ้าได้ผัวเสียทีเงินล้าน
ผูกแม่สู้นะ
เอาผูกต่อไปบัดนี้แม่ใหญ่ผูก
นะพ่อกับแม่กำลังอันนี้พี่น้องเอ้ย
เออ
เอาเฮ้ยเรือจากซื้อเลข
ไปลูกเร็วแขนมา
ปซื้อเลขพอได้หลายพอบ่ผูกแค่ลูกแค่ลาพอได้หน่อยบ่
แปดสิบบาท
เออ
ตั้งใจห้าม
แล้วมาไก่นะจ๊ะ
แม่บอก
บทเรียนเขียนอ่านก็ให้เป็นนางเอ้ยจิต
เจดำเดกบมาหายปีงของเขาพี่น้องเอ้ยตกใจ
อ่า
บอก
เจดำมาเบิ่ง
ให้ให้พ่อให้แม่ให้ป้าให้ลุงนะเพิงผ้าอาศัยใหญ่มาให้ค้ำให้คุณอืมอายุหมันควรยืน
แม่น
อ่าลูกกี้มาทอด
หาผัวพลังผล
เออ
ลูกเก๋มาผูกแขนในร้านนี่ลูกเก๋
เมื่อกี้กำลังเลือกใบอยู่
อ่า
ลุงเก๋
ลุงกินหน่อยจะเอาใบยังอีกเด้บาทเดียวซะอะลงมือลงมือ
แม่นบ่ได้เปิดบ่คือเบิ่นโหด
แม่ผูก
บ่เออ
มาเออลงกีมาทอด
ลูกกินน้อย
เอิดไหมนะ
มาเฮ้ย
เจ๊
เออป้าดำสิผูกป้าดป้าดำได้หนึ่งหมื่นสู้
ยกของส่งว่าลงจะดำมายายยาย
โอ้ก็หายมาสามบาทผู้ติเฮ้ย
ป้าดตัวเจดำผูกสามหมื่นพี่น้องเอ้ยล้านหักเพิ่น
หาหมื่นบ่
เออป้าดำป้าเข้มเพิ่น
ตั้งสามหมื่นมายาย
อืม
มันก็ได้สามห่อแล้วสะสมเมื่อนี่
แม่น
เออ
เรื่องพี่น้องเอ้ยสองล้านเขาก็ซุบซิบกันอยู่แล้ว
อยู่ดีมีแฮง
สวัสดี
สาธุ
เรียนเก่งๆเป็นแพทย์เป็นแพทย์เป็นหมอเด้อเออเป็นแพทย์เป็นหมอได้เออ
เป็นหมอเด้อ
อ่าให้มันให้ยืน
ยามมื้อเช้าก็จะเข้าการแต่เช้าหลาย เวลาป้าใส่ก็ให้ลูกไว้ไว้
เช้าก็จะเรียนออนไลน์แต่เช้าได้เฮ้ย
มา
แม่ติ้งนะ
มันลายมือมันหลายมันลายเถื่อ
มือกระสั่งก็มันนี่มือสำคัญ
อะ
บอกมันมาโผก
มือเรียกกับ
ผูกนะมาผูกลูกนี่
อันนี้สำลักสำคัญ
ผู้อีป้าตัวอีสานมนอนทาง
แม่กูแค่นำแม่บริษัทเงินจะกำ
อ่า
อ่ามึงดูนะอีแม่จะไปนอนแบบนั้นได้ขาดได้ไหมเด้อ
อีสานมพี่น้องเอ้ยโอ้เอียงบ่เบิ่งใกล้ๆด้วยเอ้ย
ไม่ใส่ไก่พาไปบอก
บอก
อย่าเที่ยง
เปลืองบอก
โดยก่อน
คำลูก
เก่ง
คำบอกไงให้ลูกไว้ไว้
อ่าลุงกินหน่อยคือนานมาแค่เนาะ
เมื่อกี้เรากำลังเลือกใบม่วงใบบันหม่นอยู่
มาทอดมาผูกแขนให้ร้านนี่
แม่นี่ว่าสิผูกให้
เจ้าได้กล้วยไว้ปะจ๊ะ
อย่าเคี่ยวคือเอื้อยกันไว้เด้
หายใหญ่สูงเพียงฟ้าอะไรก็เคี้ยว
ใหญ่เพียงลุงสูงเพียงป้า
เอาสูงเพียงป้าบอก
เพียงป้าใหญ่เพียง
อีแม่
เพียงป้า
อีแม่
ตะเวน
อีแม่
หาหมื่น
เมื่อคืนเขาว่าวันบังหำมันจนสิตีเขาเมื่อคืน
บอก
ก็ของมันบังหำ
เออใหญ่สูงไว
อืม
และกับเป็นคนดีเด้อที่สำคัญใหญ่แล้วใครได้ป่วยไว้ได้ลูกหลานคำเพลง
เคี้ยวคือเอื้อย
เคี้ยวคือเอื้อยเด้อ
โอ้หนูบไอ้นะเคี่ยวคือเอื้อย
เคี้ยวได้เคี้ยวบ่ได้เพราะว่าคือมึงนะน้อยแม่
เขี้ยวละละเขี้ยวผมมีขามีคุณ
อืม
แม่ก็เติมลูกใจสิ
อีเมก็เกี่ยวบ่มีขาน่ะ
ว้า
ลูกสาวเพิ่น
นานมาแท้
เขี้ยวผมมีขามีคุณ
อีเมก็ต้องเอาขานี่
อีแม่ว่าลูกให้อีแม่น่ะซ้ำเติมลูก
บ่แล้วซึ่ง
มาเฮ้ยมามามาผูกแขนให้ร้านเฮ้ย
แม่กับลูกดอกบ่บ่ว่า
เคี้ยวเคี้ยวมีข้าวแม่
โดย
มันอยู่ในครัวนี้ลืมไปของน้ำด้วย
จักเลย
อ้าวหมอผู้ซื้อปลาหมึกหมอผู้ซื้อกุ้งปลาผัด
แค่ให้น้องเรียบร้อยอ๋อ ต่อไปเราก็จะมากินกันนะครับพี่น้องครับวันนี้
เมื่อกินกระสั่งเนาะ
กินแบบนี้หลายอย่างนะ
แม่ขับไปกินรถแม่
โดยขับกินแล้วบัดนี้
กุ้ง
เอามามาสิผูกค่ะนี่
มีหมู
อย่าไปหาลุงหยิบเร็ว
มีเค้กชิ้นใหญ่ๆ
แก้วน้ำให้นี่นะ
แล้วก็มีน้ำอารมณ์จากคุณอาหมีนะครับ
ท้ายซื้อนะซูจือไปเด้อ
ๆสี่ขวดน้ำแข็งซองถง
เอานะ
โอ้
บ่วงมันน่ะบ่มี
ในขังสิ
เองอยากได้บ่วง
อ้าวเจดำหาบ่วงบ่เห็นพี่น้องเอ้ย
บ่วงนี่นะ
เอามาบ่วงนี่
ใส่ไรปะไดวางเงินนี่บ้า
พวงมาลัยตาตาจนว่าโตนเขา
ตาจนแบบ
สมักอ้วนเราจะสื่อเลยแบบ
ซ้ายสะพาย
โธ่มงกุฎบ่นี่นะ
ซ้ายสะพาย
ใบหาหมื่นพี่น้องเอ้ย
มันได้ไว
มีแต่ใบหาหมื่นครับพี่น้อง
ป้าลุงบอกให้รีบลุกให้รีบย่างมันแม่นสิตาเคี้ยวม่านใส่ใส่ลายเปล่าวะ
อืม
อืมไม่ได้ว่า
เฮ้ยหนูอันแบบปิดกล้องนะฮะ
เฮียนให้มันเก่ง
สองคนเนาะ
ตั้งใจเฮียน
ตั้งใจเฮียนอย่าตั้งใจอันเล่นในโทรศัพท์นะเล่นผู้ลุงกีมันละมาเลือเลือผายสินถ่ายนี่
อืม เขาการโลดกันออกตื่นมานี่มันตะล่างหนา
ไงเพียงลุงสูงเพียง
ไงไว้ละหาเงินคืนกู
อืมใหญ่ไปไว้ลุงเฒ่าแล้วก็สักผ้าให้ลุงใส่
เออ
เออ ไปสิเบิ่งเขา
จะหาผัวมาให้ลุงเลี้ยง
อืม
ความให้ลุงเรียก
บ่สิหามาเลี้ยงลูกได้บ่เลี้ยง หาผัวมาให้ลูกเลี้ยง
สมัยมันแม่
นะโอ้ย
หาผัวมาให้ลุงเรียกจะเป็นลุงลายกวดให้คุณอา
ถูก
สมัยมันอีแม่เอ้ย
โดยตามแต่งตามสมัย
หน้าเขี้ยวผมไม่ขาแม่
โดยเที่ยวบ่มีขามี
แห้งวันเกิดก็
สุขสันต์วันเกิด
สุขสันต์วันเกิดอายุแปดขวบแล้ว
อืมอยู่ดีมีแห้ง
เรียนให้เก่งเซ็งให้ได้
อืม
บอกให้ฟังความใส่ให้ได้ย้อน
เออให้ใส่ไปห้องลูกกินนอนมากินข้าวกันให้ป้ายมันสิไปห้องนั่นหนีเขาจะได้สิได้ยิน
อันบอยากให้
มีเงินนะปีแล้วนะ
ใจเด้อลุงสอง
ขอบใจได้ไหมครับ
อายุดีมีแห้งเด้อร่ำรวย
เออสิโปดให้เขาแล้วมังกุดนะ
ยกไปยกยกไปนี่ เอาเงินไปเก็บไว้
สิบแปดนาทีแล้วนี่
จำนั่นแหละพี่น้อง
มาฮอนนี่กัสเรล่าเด้อพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ
ขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆทุกคำอวยพรแปดขวบแล้วพี่น้องแปดปี
ขอบคุณ แปดขวบพี่น้องจ้า
นะ วันเวลาผ่านไปไวอันนี้เนาะ
แป๊บเดียว
อืม
เดือนหน้าก็เก้าอาทิตย์สิบเอ็ดเนาะ
แคนวันเกิดร้านนอกก็ได้แล้วพี่น้อง
ไปแล้วสบายดี